ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม 8E88 ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม 8E88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอสอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมากับ Nakroth โนตึงนะครับผมโอเค เริ่มจาก buff ฟ้ากันก่อนเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะตอนนี้ผมเปิด first pick ด้วยนะครับทีมไม่ยอมขอกันมานะครับผมก็เลยกด Nakroth มาก่อนเลย เดี๋ยวมาดูนะตอนนี้เราจะโดน เซตย่อสูตรต่อสูตรผอซีหมอสองห่อใส่ไข่หรือเปล่ากูจำได้ไงวะ ของจริงนี่หว่า <laughs> โอเคก็ตอนนี้ก็จะเล่นเป็น rune เจาะเกาะร้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะห้อยคีมา2เม็ดนะ ID นี้ผมไม่ได้จัดเซต rune ไว้นะครับจริงๆต้องบวกพวกอเวคเข้ามาด้วยนะครับเพื่อ การโจมตีที่ไวขึ้นครับเล่นได้ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ first blood มาเว้ยไม่ใช่ first blood ได้ค่าตัวหนึ่งมา ถือว่าโอเคนะครับสำหรับนาคอนนะ ถ้าเราได้ค่าเนี่ยคือแบบการเงินเราจะมาเร็วนะครับสำหรับนาคอสนะครับไอเทมมาไวเราก็เดินแก๊งเดินเกมได้เร็วขึ้นนะ โอเค จัดไป ค่อยๆฟาร์มไปนะครับผม ตอนนี้เอนโซ roam นะเอนโซ roam นี้โหดมากนะตัวมันน่ารำคาญจัดนะครับ แต่ผมยังเล่นเอนโซไม่ค่อยเก่งนะจริงๆอยากฝึกเล่นเอนโซมากเลยแต่เล่นไม่เก่งครับ เล่นได้นะเล่นได้เล่นได้ ถอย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 ก่อนถอยก่อนลึกไปน้อง มามันติดแล้วถอยเลย มาติดแล้วนะครับอย่างนี้เวลาไฟมังกรเขาก็สู้เรายากนะ ดึงมาสวยเพื่อนเฮ้ย เดี๋ยวแรดมึงก็ลากไปไกลเกิน <laughs> โอเค เอามังกรต่อเลยนะครับไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่เพื่อน จัดไปฮะ สวยงาม อันนี้ฟ้านะไป เวทเขาได้นะเนี่ย เวทฟ้ามันได้นะ สวย ตาย หวานเจี๊ยบ ไม่ได้ฆ่า เฮ้ย หมึกตัวเดียวนั้นน่ะ หมึกตัวเดียวนั้นน่ะ ทีมมันยังไม่มาเติมนะ เล่นได้ป่าวะ เอามันดิ ลุมไอ้เหี้ยตาย ลุมเลยเพื่อน เฮ้ยแต่มันมีบึ้มนะมันมีบึ้มนะโอเค สวย มันมีบึ้มนะครับพูดไม่ถูกมันคืออะไรนะ AQ นะ พาไปก่อน มาครับสกอร์มา2ตัวละ assist อีก2นะครับเนี่ยตอนนี้เราก็จะเดินเกมได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่า เรามี score kill เยอะนะ การเงินเราก็จะดีนะครับเราก็จะ gank ได้รัวขึ้นนะครับผม โอเคไอ้น้อง จัดปุย ไม่ได้เล่น Nakroth ค่อนข้างนานนะครับช่วงนี้เล่นแต่รันดอร์ แต่ก็ยังพิ้วเหมือนเดิมแหละผมว่าดูจากทรงละ เอาเลยเดี๋ยวกูเปิดให้เลย เฮ้ย หมามัน skill ใส่ผมเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน เฟนิกกูไม่รอดนะครับ เอาเด้ อุ้ย ปาดหนึ่งที มาเดี๋ยววะ ใจเย็นนะ โอเคครับรับ wave ไปก่อนเมื่อกี้พลาดเฉยเลยนะครับ ใจเย็นแพนด้า แพนด้าโดนลุม แพนด้าจะไหวหรือเปล่า ต่อไปก็ขึ้น Omni Arm นะครับ เล่นได้ปะ เอาเด้ เอาเด้ เอาดิครับเอาดิครับ เอาดิครับถอย โอ้โหพายโซเล่นบันเทิงละไอ้เหี้ยป้อมกูแตก งัดมาเด้ กูกดแข็ง โอ้โหเคลียร์คลิปไม่ได้ด้วย แลดมาปิดปะ เฮ้ย แลดปิดสวยแลดมานะครับเล่นต่อได้นะอันตีผมอีก3วิ2 1เอาเด้ เอาให้สุด เอาให้สุดสวยโอ้โหแพนด้า AQ มานี่หว่าเฮียไม่ได้เอา flicker ด้วยนะ แพนด้า AQ ใช่ป่าวะ เมื่อกี้แพนด้ามันบึ้มนะก็ได้ไป เอาเรื่องจัดว่ะ โอเค โอ้โหแต่เลนล่างผมก็โดนซวบอยู่เหมือนกันนะครับเฟนิก จริงๆเฟนิกมันน่าจะรับ wave ไฮยาเตะได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเฟนิกมันมี skill burst นะครับเคลียร์เลนค่อนข้างไว เคลียร์กลางไฮยาเตะมา โอเคอย่างนี้ถอยก่อนนะครับ ดึงมาเด้ โอ้ยไฮยาเตะ flicker นะครับ ลังกือกับละกัน ดีมก่อนไปนะครับผมฟ้าเขาเกิดนะ หมาอยู่นะครับ โอเคผมไม่เล่น ผมเล่นเอาชัวร์นะครับ แต่ยังได้ เอาหมาได้ เอาหมาได้ตาย หวานเจี๊ยบ โอเค เอากลางได้นะครับเนี่ย ช็อตนี้ ตีกลางไปเพื่อนไปตีกลางกัน อ้าวไม่มีคนตีกลางเฟนิกซ์ตีกลางอยู่ โอเค ผมปาดได้อยู่ หวานหวานโอ้โหสกอร์มา10-4นะครับเราก็ฆ่ามา3ตัวนะ ถือว่าโอเคอยู่ นาคอสโนหนึ่งเขาเล่นกันในน้องคลิปที่แล้วเป็นคลิปอะไรวะรันดอนโนหนึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นนาคอสโนหนึ่งแล้วกัน นะครับผม จะเป็นให้ได้เลยนะครับโนหนึ่งในความฝัน <laughs> ก็สำหรับ rune เนี่ยมันแล้วแต่ความถนัดนะครับจริงๆเมื่อก่อนผมเล่น rune คีนะผมโคตรเชียร์ rune คีเลยแต่รู้สึกพอมาเล่นเจาะเกาะร้อยแล้วมันรู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันตีแรงตั้งแต่แบบไม่มี item นะผมก็เลยแบบ กลับไปเล่น rune คีลำบากกันเนี่ยตอนเนี้ย พอเล่น rune คีแล้วรู้สึกว่ามันเบานะครับ โอเค มาเลย เอาหรือเปล่าล่ะ ได้ หวานเจี๊ยบ เจ็บหนักเจ็บหนักถอยดิเอนโซ ใจเย็นนะเพื่อนๆ โอเคครับนี้เราก็ไปฟาร์มก่อนนะ เล่น Nakroth นี่ผมจะบอก trick ง่ายๆนะ อันนี้แบบว่าส่วนตัวเลยนะเล่นให้เกิดคนเดียวอะนะครับ Nakroth เป็นตัวละครที่เล่นคนเดียวเก่งนะครับคุณไปเล่นให้เกิดอะ มาเติมเพื่อนช้าก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามา จังหวะสุดท้ายแต่คุณต้องอาจจะแบบ ต้องเก็บหมดอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะโอเคเลย เพราะ Nakroth มันเก่งนะ <laughs> Nakroth มันเก่ง สำหรับการเล่นคนเดียวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรหาเงินเยอะๆนะครับแล้วก็มาปิด fight จังหวะ2จังหวะเนี้ย ดูแล้วกันน้องจาก1โอเคถอยก่อนอย่างนี้ ได้ เล่นได้นะครับ มาเด มาเดน้องนี่เก็บมาอีก2เห็นปะ เนี่ยครับ ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือเราควรเล่นแบบ ไปหาเงินให้รวยๆนะครับ wave เนี่ยรับเยอะๆนะครับ สมมุติว่าต้องเลือกระหว่าง object กับ wave เนี่ยเราควรมาเคลียร์ wave ก่อน นะครับอันนี้ พูดแบบว่าสไตล์เห็นแก่ตัวแบบเกิดเร็วๆนะครับ เวลา wave เข้าเห็นไหมผมก็ไม่เอานะ Dark Slayer นะครับ ผมก็เน้นแบบว่ารับ wave ก่อนแล้วค่อยไปตีพวก object นะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรับไปเลยนะครับ เพราะว่า wave เนี่ยแหละทำให้ Nakroth รวยเร็วนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นให้รวยให้เกิดนะอาจจะดูเห็นแก่ตัวนะครับแต่ว่า ถ้าใครเล่น Nakroth เป็นเขาจะเล่นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับใน rank สูงๆอ่ะเขาก็จะปล่อย Nakroth แยกไปเลยคนเดียวถูกปะ แล้ว ก็ค่อยมาเติมเพื่อนประมาณนั้นนะครับถ้าเราเล่น gank บ่อยๆผมบอกเลยเล่นไม่เกิดหรอกนะครับ Nakroth นะแต่ถ้าคุณ gank บ่อยแล้วได้ค่าก็คือเกิดอยู่นะครับแต่ว่า ถ้า gank บ่อยแล้วไม่ได้ค่าก็คือจะไม่ได้เกิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น การรับ wave หาเงินเนี่ยคือสำคัญมากๆนะครับโอเคไอ้น้องไอ้หนูนี่คือบอก trick สำหรับแบบมือใหม่เลยนะเล่นยังไงก็เก่งนะครับเล่นสไตล์นี้นะนี่นะผมก็ได้ Diminisher นะครับ เพราะว่าผมเอารูนเจาะเกราะ100มานะก็เลยไม่ได้ขึ้นคีนะครับจะขึ้นเป็นชิ้นสุดท้ายก็ได้แล้วแต่นะครับความถนัด มีตัวในพุ่มปะ ผมรอได้นะ รอจังหวะแบบยกอันติแล้วก็ออกนะครับ ชาลอตมาหรือเปล่า เคลียร์ wave ก่อนโอเคชาลอตมานะจะปิดผมไหม ยากอยู่นะ ผมเล่นได้นะครับ อยู่ในพุ่มหรือเปล่าใจน้องไม่อยู่ โอเคชาลอตไม่อยู่นะครับอยู่กลางละ ผมของงัดทีดิ มาเด <laughs> โอเคได้สักทีเหรอป้อมอ่ะ <laughs> แม่งกูเห็นยิงยักษ์กันนานแล้วนะครับไม่ได้สักทีนะ โอเคสกอร์มา16-6นะครับนำมา10ตัวนะเอาเรื่องจัดนะครับ โอเค เห็นไหมการเงินเราก็ค่อนข้างจะรวยมากๆนะเพราะว่าอย่างเล่นอย่างที่ผมบอกนะ รับ wave นะครับชน wave เนี่ยยังไงก็รวยนะครับ และไปหาเก็บตกจังหวะสุดท้ายเอานะครับเล่นนาคอส ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณมีของคุณก็เปิดตัวบางๆได้เหมือนกันนะครับ มาเด ฟ้าเราเกิดนะค่อยเล่นนะครับ เอาฟ้าเราก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดใน3โลก เอาเด้ เอาแม่งเด้ เอาแม่งเด้ไล่มันไป มาเด้ครับไอ้น้องโอเค โหแต่ฝั่งตรงข้ามมันก็เริ่มแบบว่าเล่นได้นะ ทีมผมมันมั่วซั่วมั่วทรงกันอยู่ ไม่ค่อยรับเวฟกันเท่าไหร่นะครับ ผมรับอยู่คนเดียวเนี่ย ผมจะรวยตายอยู่แล้วครับน้องๆเดี๋ยวซื้อแลมโบขับแม่งเลย <laughs> รวยเกินโอเค ตีจิ้งจกจิ้งเหลนไปก่อนนะ ผมพูดมากป่ะคลิปเนี่ย พูดมากเกินนะครับเล่นเงียบๆดีกว่านะ มาเลย วัดเชิงได้นะโอ้โหไฮเตะของมีนะ ยิงผมแรงอยู่ ตังผมหมื่นนะไฮเตะ 8,000 นะครับ มาเลยเดี๋ยวผมเอาไฮเตะให้ดูนะครับ ขอปาดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเขาพุ่งผมเอาเลย อ่ะตาย กูบอกแล้วว่าตายกูไม่ได้โม้โอเคดาบแดงกูมาแล้ว เล่นได้อยู่นะแลนมาปิด เอาเลย ผมเอาตัดฟ้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ป้อมล่างนะผมจะเล่นไม่ห้าวนะครับจะเล่นแบบ safe ๆนะ อ่ะอย่างนี้หมึกตาย ulti หมด มาทำที่อะไรล่ะครับเพื่อนโอเค มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้อง โอเคครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้เอ็นครับเขาอยู่2ตัวนะ เรียบบล็อกที่หนึ่งคลิปก็น่าจะตายแล้วนะครับ เล่นได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เกมนำจัดนะเฮ้ยไม่มี smite ว่ะ มาเลยกูยังได้อยู่โอ้โหหาย ไม่มี smite แต่กูมีดาบแดงไว้น้อง เลือดน้อยกว่า 30% มั้งใช่ป่ะเราก็จะแรงนะ เป็นบลูทูธคู่ใจ โอเคปล่อยบนเลยนะครับ มาไม่ดีดเลยเฮ้ยเล่นได้เนี่ยผมเก็บ มาเลย โอ้โห flicker อีก ชิบหายแล้ว เฮ้ย เกือบละมาเด้ ปาดสวน กว่าจะปาดสวนซะหน่อยนะครับกลายไป last shot โอเค ไม่ไหวอะแพ้ทุกเลน ธรรมดาหรือเปล่าเจอนาคอสโนตึงขนาดนี้นะครับ <laughs> โมซะหน่อยนะนานๆจะเล่นนาคอสสักทีก็ขอโมนิดนึง โอเคสับของรอนะครับ เพิ่งตัดเล็บมาด้วยนะรู้สึกเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยหมาไม่ตายวะ ผมตีป้อมสดเลยแล้วกัน ตีเฮ้ย สวย งัดหน้าไปดิครับผม โอเคตายหนึ่ง เฮ้ยจับของเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหกูกดขายของไม่ได้ <laughs> เกือบละ งัดหน้า มาเลย โอ้โหเมื่อกี้เห็นปะผมขายของไม่ได้นั่นน่ะ โอ้โหทำพิษกูแล้วนะครับ ตัดเล็บมา เกือบตายฟรี เมื่อกี้เกือบแล้วถ้าสับของไม่ทันนี่ตายแน่นะครับ เอาเด้ ปาดหน้า มาเด้เฮ้ย โอเค เหลือลิเลียนาตัวเดียวนะครับน่าจะจบเกมได้อยู่นะ มีเคียวนะเดี๋ยวผมยัดสุด รอเพื่อนเฮ้ย เอามาหน่อยดิโอ้โหรีบจบเกินโอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nakroth นะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Nakroth ก็เป็นแบบวิธีการเล่นเดิมๆนะครับแต่ว่าผมก็อธิบายไปแล้วนะว่าเล่นยังไงให้รวยให้เกิดนะครับ คือเกมตามของ Nakroth อ่ะก็จะเล่นง่ายกว่าตัวอื่นนะถ้าเราแบบ speed เก่งนะครับ เราอาจจะยอมแลกเพื่อการฆ่านะครับพอเราฆ่าเสร็จปุ๊บเฮ้ย พอเราแบบไปรับ wave เยอะรับ wave เยอะของเราจะตามทันฝั่งตรงข้ามนะต่อให้เกมตามก็ตามนะครับ แต่หลักๆก็คือแบบรับ wave ว้าวกลับบ้านรับ wave ว้าวกลับบ้านนะถ้าเกมตามนะแต่ถ้าเกมนำก็จะ ไปเล่นคนเดียวเลยนะครับรอจังหวะ2ไปเข้าแก๊งเพื่อนอะไรอย่างงี้นะก็จะทำให้เราเล่นแบบว่า คือประสิทธิภาพของ Nakroth มันเป็นตัว speed เก่งอยู่แล้วนะครับมาเก็บจังหวะเก็บตกอะไรเงี้ยเก่งนะก็จะต้องเล่นประมาณนี้เลยแล้วนะครับลิ้นกูพันหมดแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกัน ก็ค่อนข้างตึงอ่ะครับผมได้ MVP นะ ดู teamfight ผม18 fight นะครับ damage 100,000นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ assassin นะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับไอ้น้องหนู